ออยู่ซ้ายขวานะครับ ลักษณะนี้นะครับ การอะไรการฝูงชนที่จะเข้าไปช่วยเหลือ หรือการที่ไทยมุงเข้าไปนะครับ ถ้าเขาเข้ามาแล้วเขาแค่เอาไม้งามเอาตะขอดันออกไปนะครับ ก็นำส่งไปนะครับ
เดิน
เรียบร้อย
ขออนุญาตเข้าร่วมนิดนึงครับเวลา ควบคุมผู้ต้องหาไปเอาแขนสอดยังไงครับด้านหน้าหน่อยคุณครู
อ่าต่อมา
ด้านหน้าหน่อย
โล่เราเก็บก่อน
เวลาสอดแขนเวลาเอาพยุงตัวขึ้นเอาจังหวะนั่งลงก่อน
นั่งลงก่อน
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 นะครับหนึ่ง
สมมติว่าเราเหยียดขาไปเหยียดตามสบายเลยกลางเท้าออก
เราจะได้ ไม่ใช้แรงมากสองแล้วแขนขาเขาจะไม่กระดูกจะไม่ถูกหักนะครับ แล้วก็สามตามยุทธวิธีด้วยนะครับ
เอาลักษณะการเข้าพยุงตัวคนร้ายนะครับ สอดซ้ายขวาประกอบทีละฉาก หนึ่งดูลักษณะมือนะครับ
สอดแขนเข้าหน้าแล้วโค้งขึ้นไปหาไหล่นะครับ
สอดใต้รักแร้ครับ สอดใต้รักแร้เข้าไป
ซ้ายขวาขึ้นมาหาไหล่เสร็จแล้วก็สั่งให้เขา
ดึงหัวไหล่ ครับ
งอเข่าเข้ามาเพื่อจะลุกง่ายนะครับ
ต่อไปสั่งคุกเข่าเข้ามาพับขาเข้ามา เอาลุกดันขึ้นพร้อมลุก
จะง่ายกว่านะครับง่ายกว่า
ง่ายกว่าหลังจากนั้นเราก็
นะครับง่ายกว่าประมาณนี้นะครับ
หันหลังครับเวียงหันหลังให้ดูชัดเจน ครับนี่คือลักษณะการสอดนะครับ
เอาลองสอดมือให้ดูใหม่หน่อยสอดมือให้ดูใหม่หน่อย
สอดเข้าด้านหลัง เอาสอดไหม
สอดเข้าด้านหน้าครับแล้วขึ้นข้างหลังอ้อมไปกดที่ไหล่นะครับกดที่ไหล่นะครับ
ลักษณะการสอด ครับ นิดเดียวครับ
ถ้าเรามีอาวุธเราก็ยืนห่างๆนิดนึง
เอากดลงสมมติว่าสู้กดลงกดหัวไหล่ลง
มือกดลงนะครับมือบนกดลงก็พอแล้วนะครับ
โอ้ดังเลย
ประมาณนี้นะครับ
เอาประมาณนี้เอา
ปรบมือให้ตัวแสดงหน่อยครับ ผู้แสดงเอาผู้แสดงครับ โอ้ ครับขอบคุณมากครับ